ก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่โรงแรมประจวบแกรนด์โฮเทลนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่าค่ะ
เอ๊ะกำลังเดินไปเร็วเร็วเร็ว นี่ใช้เอฟเฟกต์นี่สวยไหม
อืมสวยดู ขึ้น
สวยมากเลยชั้นอะไรไม่รู้ห้องอะไรไม่รู้จำไม่ได้
สี่ เฮ้ยหนูนี่ดิเวลาเออ แล้วเดี๋ยว stop ไว้ดิ
ชั้นอะไรอะพ่อจ๋าชั้นอะไรหรอ ห้อง
เฮ้ยทำไมเรามามาประจวบที่
โอเค
วันนั้นก็ชั้นสี่วันนี้ก็ เอ็มบอกว่าถูกกว่าถูกกว่าร้อยหนึ่งใช่ไหม
อืม
ร้อยหนึ่ง
ถูกกว่าตั้งหลายร้อย
ก็นั่นพันหนึ่งกับพันสามไอ้พันหนึ่งกับพันถ้าติดทะเลพันสี่เมื่อวันนั้นอะ ไม่ติดทะเลพันหนึ่งแต่โรงแรม
ที่ชั้นสาม
สาม
ไม่ผมเดินไปชั้นสี่
โอเค อะไร สี่อะไรนะ
สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์เฮ้ย แต่โรงแรมถูกกว่า โหเมื่อกี้น้องแต่นะอุตส่าห์จะถ่ายรูป เอาเอฟเฟกต์หน้าเปลี่ยนไปอะไรก็ไม่รู้
ห้องสวยอะ
ฮะ
ห้องสวยอะ
เดี๋ยวถ่ายเฮ้ยเอาเอาตรงตรงห้อง มาไม่ถ่ายหนูให้มา
ใจเลย
ไปได้หันหน้า ใส่ทำหน้านี้
ให้ดูเลขหน่อย เอ๊ะฟันหนูเนี่ย
ไม่ไปนู่นไปนู่นก่อน เข้าไปหน่อยเข้าไปนู่นก่อน ไฟเปิดไฟ
โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องกันนะคะโอเคนี่ก็คือประตูนะคะมีล็อกอะไรไม่รู้เยอะแยะพอเข้ามาก็จะมีหญ้าปลอมค่ะหญ้าปลอมแล้วก็มีที่เก็บเสื้อ
เขาเรียก เขาเรียก digital door lock
<laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะมีสวิตช์โฟมสวิตช์ไฟเข้าไปดีกว่าชีวิตดีดีค่ะเปิดสองอันเลยโอเค นี่เข้ามาปุ๊บน่ารักอะ่ะมีแก้วสองแก้วมีเอ่อบาบาบานะคะ ที่ถุง กระดาษทิชชู่ชักโครกก็ที่อาบน้ำนะคะ อืมที่อาบน้ำก็จะมีแบบ layer ไม่เท่ากัน ฮัลโหลเดี๋ยวไปดูออกไปดูข้างนอกดิเฮ้ยมันสวยอ่ะ
เขียนมาก่อน
อ่ะพอเดินมาปุ๊บก็จะมีตู้เย็นนะคะ
ถูกใจเหรอแซน
ตู้เย็นลอยได้ค่ะตู้เย็นลอยได้ แล้วก็แดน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 นะคะ
เฮ้ยชาร์จแบตก่อนดีกว่าจะได้ถ่ายรูปเลย
แล้วก็มีที่นอนสองเตียงเรานอนเตียงเดี่ยวเหมือนเดิมอ่ะ ก็อ้าวพ่อเลื่อนเหรอ อ๋ออันนี้เลื่อนเอานะ อ๋ออันนี้เลื่อนเอาโอเคไม่เป็นไรเลื่อนเลื่อนไป
เดี๋ยวก่อน
โอเคตรงนี้นะคะก็จะมีอ่าอะไรแชมพ
ห้องูมันสะอาดนะ
soap สองก้อน
มีอะไรอยู่ใต้เตียงไม่รู้
แล้วก็
ขนม
shower gel นะคะ โอเค ก็มีผ้าอยู่สามม้วน ที่นอนนี้แม่ลากมาติดกันนะคะ ตรงนี้ก็ไว้นั่งถ่ายคลิปนะคะ ก็ รีโมทแอร์ รีโมททีวี โทรศัพท์ แล้วก็ทีวีใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าคนกันดีกว่า
ก็คือแบบว่านะมันแบบ ฟินแซ่บค่ะแซ่บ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 ไปได้ไปกินเออไป